ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณอี๊ดขอนแก่นในงานมหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาเดอะมอลล์นครราชสีมานะครับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ
วันนี้มีโอกาสได้เจอนักสะสมพระทางฝั่งอีสานบนนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
โอ้โหพระนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เตรียมมา
ใช่ครับพี่
มีมากมายได้ขนาดนี้
อ่า คือเยอะแบบไม่รู้ตัวพี่โอ
อืม
เช่ามาเรื่อยๆเช่ามาทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์ แต่พอเปิดว่า
อืม
<laughs> เริ่มเยอะขึ้นละคนเริ่มบอกอู้ทำไมพี่พระเยอะจัง
ครับ อืมเราเข้ามาสู่วงการนี้ได้ไงพี่
ครับ เข้ามาสู่วงการเอาเริ่มแรกเลยนะฮะ เริ่มแรกเลยก็ไปรู้จักพี่คนหนึ่งที่เขาเล่นพระ พี่คนที่เล่นพระน่ะมาซื้อที่ผม
โอ้ครับ
มาซื้อที่แกเป็นประธานเมื่อก่อนแกเป็นประธานภาคอีสาน
ครับ ครับ
แกซื้อที่เราก็เกือบยี่สิบล้านเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
เราก็อยากอุดหนุนพระแกสักองค์
นิดหน่อยเนาะโอ้ยอันนี้อันนี้นี่มันซื้อบ้านผมได้เลยนะพี่สองถาดเนี่ย
อ่า อ๋อก็
โอ้นี่มันทองคำทั้งนั้นเลยเดี๋ยวลองมาดูองค์แรกว่าเป็นอะไรเนาะ
พอสมควรอยู่ครับ ครับ ได้ครับผม
อ่าผมไล่เลยนะนี่คือเหรียญอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรล่างเนื้อทองคำนะครับ เจริญพรล่างเนื้อทองคำเก้ารอบนะครับ เป็นกรรมการสร้างแค่สิบเก้าองค์นะครับ
อืม
หายากมากในวงการ
สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ถูกต้องครับพี่โอ
หลวงพ่อคูณ
ถูกต้องครับ
เลี่ยมทองฝังเพชร
ใช่ครับผม
อันนี้คือเหรียญเจริญพรล่างทองคำกรรมการต่อเก้ารอบ
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
อ่า ก็มีสองล้านห้าครับสองล้านห้าสองล้านห้าอัพนะฮะ
สองล้านห้านะครับ
สองล้านห้าอัพ
อืม
โดยประมาณ
หรือเปล่าครับ
อ๋อ องค์นี้ องค์นี้พอดีพรรคพวก พรรคพวก ก็สนใจ ก็เลยขอหยิบมาดูก่อน
โอ้เหรอหยิบหยิบมาดูก่อนเลยนะหยิบมาดูก่อนโอ้โห
ของพรรคพวก <laughs> ก็เลยติดมือมาด้วย <laughs> มาดูก่อนครับ เขาบอกพี่อีทเอาไปเลย เอาจ้า
อืมอันนี้คือเหรียญทองคำ
อยู่กับพี่อีทสบายใจดีเหรียญทองคำครับ
พัดยศหลวงพ่อคูณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศและก็สีสันนะครับในงานประกวดพระครั้งนี้นะครับจัดโดยชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อทองสุทธศรีโลนะครับ
ครับ
โดยคุณชยุทธทันศรีชัย
ฮะพี่สินเมืองทอง
หรือคุณศิลป์เมืองทอง
ใช่ครับผม
ซึ่งก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กัน
ใช่ครับ เป็นพี่ที่เคารพรัก
วันนี้มาสัมภาษณ์คุณอีทขอนแก่นเพื่อให้เป็นสีสัน
ขอบคุณมากครับ
ของในงานนิดนึงโอ้โหอย่างนี้เหรียญอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
ขอบคุณครับ คือเจ้าของ เจ้าของนี้
เขาบอกราคาไหมอย่าง
เขาบอกราคาผมว่า พี่อีทถ้าล้านหนึ่งพี่อีทกล้าสู้ผมก็ขายให้
ล้านหนึ่งนะล้านหนึ่งนะครับโอ้โห
ครับ ใช่ นอกจากราคาใกล้เคียงเงี้ยเราถึงจะต่อ
อืม อืม
ราคาใกล้เคียงกัน อย่างเช่นเขาเปิดมาล้านหนึ่งผมอยากได้เก้าแสนอย่างเงี้ยเก้าแสนห้าผมถึงจะต่อ
โอ้ โอ้ก็ต่อนิดหน่อย
ต่อนิดหน่อยครับ
อืมไม่ได้ต่อเยอะอืมอ่ามาดูอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญนี้คือเหรียญเจริญพรหรือเปล่า
ใช่ครับ เจริญพรก็เรียกว่าเจริญพรปีกกว้างครับ
เจริญพรปีกกว้างนะครับ
ครับ อันนี้หายากมาก
เจริญพรไม่ตัดปีก
ไม่ตัดปีก แต่เป็นปีกกว้างนะฮะเขาเรียกจานบินครับ
โอ
สร้างน้อย้มาก
กี่เหรียญพี่
ถ้าจำไม่ผิดสิบเก้าเหรียญหรือไม่เกินยี่สิบเก้าเหรียญนะครับ
สิบเก้าเหรียญ นี่น่าจะเหรียญเหรียญนี้นี่มีที่ผมเคยสัมภาษณ์มามีคุณลิสปากน้ำนะ
ถูกต้องครับพี่ฤทธิ์ปากน้ำ
คุณลิสปากน้ำนี่มีที่ว่าเออเขาหน้าตาเหมือนผู้นำเกาหลีเหนือ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละครับคุณลิศปากน้ำนะครับโอ้โหนี่พี่อิทก็มี
มีครับผม
โอ้อันนี้เนาะ
เลขสองตัวนี่นี่นี่คือสร้างตอนอายุหลวงพ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
อ๋อ
เขาจะทุกเหรียญจะต้องมีตอกเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
โอ้
จะตอกตอกเลขเจ็ดสิบเอ็ดทุกเหรียญครับ
อืม อืมอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้เล่นหากันก็มีห้าแสนครับ
ห้าแสน
ห้าแสนครับ
นะครับนี่ถ้าเกิดคนไม่รู้พระวางอิเล็กเคขานี่ไม่รู้ไม่รู้เลยนะว่ามีพระดีวางอยู่
ไม่รู้แล้วครับว่า ซิตี้คันหนึ่งครับวางไว้อยู่
โอ้ครับพี่เอามาดูอันนี้ครับอันนี้ก็เลยเรียกว่ารูปหล่อปั๊มหรือเปล่าโอ้โหนี่
อ่าปั๊มเทพประทานพรครับ
อันนี้เทพประธานพร
ใช่ครับ
อันนี้ปั๊มเทพประธานพรเนื้อทองคำ
เนื้อทองคำครับ
นะครับสร้างปีน่าจะสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ใช่ครับพี่
โอ้โห นี่ทองคำนี่ก็หนักประมาณน่าจะประมาณเกือบสองบาทนะพี่อิท
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห
เกือบสองบาท
นะครับปั๊มเทพนะครับอย่างนี้ประมาณกี่บาท
อ่า
พี่
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีสองแสนนะครับ
โอ้โห
ราวๆสองแสน
โอ้โหนี่ถ้าเป็นตอนเศรษฐกิจ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะ
ช่วงเจ็ดปีที่แล้วสี่แสนกว่าครับพี่โอ้ใช่ครับพี่
สี่แสนกว่าสี่แสนกว่า นะครับ
องค์นี้สี่แสนกว่า
โอ้โหสุดยอดเลยพี่นะครับไปเรื่อยๆเนาะพี่เนาะอันนี้แหละครับอันนี้ปีกแคบหรือเปล่าหรือยังไง
ฮะ ครับ อันนี้เป็นเจริญพรบนนะฮะ
เจริญพรบนนะครับอืม
ใช่ครับเจริญอันนี้เขาเรียกว่าจักรพรรดิแห่งเจริญพรบน
จักรพรรดิแห่งเจริญพร
ใช่ครับคือเจริญพรบนเนี่ยจะไม่มีเนื้อทองคำ
อ๋อครับไม่มีเนื้อทองคำ
ไม่มีเนื้อทองคำ
ครับ
จะมีสูงสุดก็คือ
เนื้อเงิน
เนื้อเงินนี่แต่ว่านี่เป็นเนื้อเงินที่สูงสุดแล้วก็คือเก้ารอบ
อืมกรรมการต่อเก้ารอบ
ใช่ครับ
อืม
หายากหายากมาก
หายาก โอ้ปีสามหก
ใช่ครับ
นะครับเจอของจริงเนี่ย
จะฮะ ใช่ครับ
จะพูดยังไงดีเหมือนเหมือนเราเจอเสื้อผ้าสวยๆของแบรนด์เนมดีๆอ่ะ
ครับพี่ ครับพี่
ประมาณนั้นเนาะพี่แบบเนี้ยพอมองปุ๊บแท้เลยพี่
ใช่ ใช่ ใช่ครับพอมองปุ๊บเราจะรู้เลยว่าคือถ้าคนที่เล่นที่เล่นกันประจำที่เห็นประจำอย่างเงี้ยก็คือแค่มองปุ๊บก็รู้แล้วครับว่าเก๊หรือแท้ครับแยกไม่ยากครับแยกไม่ยากเล่นง่ายครับ
โอ้อย่างนี้อย่างนี้แพงไหมพี่อีทพี่อีทเช่ามาเท่าไหร่เนี่ย
อย่างนี้เอาตรงๆองค์นี้ผมเช่ามาเฉพาะพระหกแสน
หกแสน
หกแสนถึงหกแสนห้าครับผมมาทำตลับเพชรเพิ่มครับ
อืม ครับที่ โอ้นะครับที่ผมพูดไปนี่ยังไม่หมดเกือบสามล้านแล้วนะครับโอ้โหนะครับ
<laughs> ครับผม
อ่าไปต่อเลยนะครับ
ครับ
เอาไปต่อเลยองค์องค์นี้แหละพี่
องค์นี้เป็นพระที่ผมสร้างเอง
อ๋ออันนี้เป็นพระที่พี่อีทสร้างเองอันนี้ใช่
ใช่เป็นหลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทองสุทธสุทธสีโลครับ
เรียกว่ารุ่นอะไรพี่อีท
ผมอ่านอันนี้เป็นเหรียญเศรษฐีครับ
เหรียญเศรษฐี
ครับจะมีสอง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 แบบที่ผมสร้างก็ที่ผมห้อยอยู่ตรงนี้นะครับกับเหรียญนี้
อ๋อเป็นเศรษฐี
เล่นหาแพงนะนี่พี่
โอ
เพิ่งเพิ่งอ้อกมาแรกๆเนี่ยราคามีคนซื้อสี่แสนห้าแสนนะนี่
โอ้มัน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 ไม่แพงได้ยังไงพี่อีทค้ำอยู่
จริงพี่เพิ่งออก โอ้โหก็
คนสร้างค้ำมันจะไปเหลืออะไรใช่ไหมพี่
ผมแค่บอกว่าผมค้ำจริงๆผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะพี่
เหรอพี่
มีคนซื้อหมดแล้ว <laughs> ผมซื้อไม่ทันเขา
โอ้โอ้เป็นเรื่องของเครดิตเครดิตผู้สร้างเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับพี่
อืม โอ้โหการสร้างเหรียญเศรษฐีเนี่ยถ้าจะเท้าความไปเกิดจากการสร้างเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดุลอตุโล
เหรียญหล่อ ถูกต้องครับพี่ถูกต้องนี่แหละผมได้แบบมาตรงนี้
ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นเศรษฐีหลวงปู่ดุลอตุโลนี่แพงมาก
ใช่ครับ
อืม
พี่โอพูดถูกเลยครับผม
อันนี้จะเป็นสองพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์เสมา
ใช่ครับ
ครับแล้วก็เหรียญไข่
เหรียญเหรียญไข่เนี่ยผมเอามาจากอ่าเอามาจากเหรียญหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณเลยนะพี่
โอ้เป็นเหมือนกับพิมพ์สร้างบารมี
ครับอันนี้ชื่อสร้างใช่ชื่อสร้างบารมีแล้วคนแกะเหรียญสร้างเป็นหลานของเป็นอ่าเป็นหลานของคน
นั่งสมาธิ
แกะเหรียญ สร้างบารมีหนึ่งเก้าด้วย
บังเอิญเลย
บังเอิญก็คือศิษย์กับอาจารย์
อืม
อันนี้ก็หลวงพ่อทองก็ศิษย์กับอาจารย์เช่นเดียวกัน
อืม
แล้วออกวัดบ้านไร่เช่นเดียวกัน
อืม
ครับ
อันนี้พี่อีทสร้างพระมาเพิ่งสร้างรุ่นนี้รุ่นแรกเหรอ
รุ่นแรกครับพี่รุ่นแรก
อืมก็หากันแทบไม่มีแล้ว
ก็ตอนนี้ราคามีแต่คนบอกหุยทำไมพระใหม่ทำไมไปราคาแพงจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมโอ้โห
ครับ ทุกอย่างก็ด้วยเครดิตครับผม
สุดยอดแล้วอันนี้ล่ะครับพี่อันนี้น้ำหนักทองน่าจะกี่บาทนี่โอ้โห
ครับ หนักนะพี่
อันนี้เอ่อเหรียญนั่งพานวัดบ้านคลองนี่
ใช่ครับพี่
โอ้นี่บ้านคลองนะครับท่านผู้ชมครับบ้านคลองชลบุรีแท้เลยนะนี่
ครับพี่ ครับครับใช่ครับพี่
อ๋อออกปีสองพันห้าร้อย ประมาณสามสิบเอ่อ
เจ็ดหรือเปล่าครับ
สามสิบเจ็ด
ครับผม
สามสิบเจ็ดครับนั่งพานบ้านคลองสองแสนห้า
ครับ ครับครับ ครับ
รวมรวมทั้งทั้งตลับทองนี่ด้วยเนาะ
รวมทั้งตลับครับ
โอ้ไม่ไม่แพงพี่ไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงถือว่าไม่แพงยังไม่แพงจริงมันก็เป็นตามหลักของการดูพระนะฮะก็จะมีทั้งหนึ่งโค้ดล่ะ
เยอะอ๋อ อืม
พิมพ์
พิมพ์
พิมพ์ที่ถูกต้อง
ครับ
การปั๊มที่ไม่ เขาเรียกว่า ปั๊มแล้วไม่เบลอ
อืม
ใช่
เนาะเราก็จะเก่งเองแหละนะครับทุกวิชาชีพแหละอันนี้อะไรครับเจริญพรบนนะครับแบบ
ใช่ครับต้องดูของแท้บ่อยๆครับ
ธรรมดาหรือเปล่าเนื้อเงิน
ธรรมดาครับ แต่ว่าสำคัญที่เลขพี่พี่โอพี่โอดูเลข เลขตองหนึ่ง
เลขตองหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
เจริญพรบนเนื้อเงินหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ใช่ครับพี่
เลขสวย
ใช่
นะครับอย่างนี้เลขสวยเล่นแพงไหมพี่
อย่างเงี้ยผมซื้อมาสี่แสน
ฮะ
<laughs> ครับจริงๆซื้อมาสี่แสนสองสี่แสนสามประมาณนี้แหละครับผมซื้ออันนี้ราคาที่ผมซื้อเข้ามานะครับ
เหรอ อืม อืมพี่พี่อีทเป็นลูกค้าใครนี่คนนั้นก็ผมว่าก็ก็เหมือนไปพอปล่อยพระได้แกคงจะไปเที่ยวเลยเนาะไปเที่ยวประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย
<laughs> จริงๆเขาก็กำไรไม่เยอะ ผมรู้ราคาก็ซื้อมาเบียดมาเหมือนกัน
เอาเหรอเขาก็เบียด โอ้โหเหรอ
ก็ซื้อมาอย่างสี่แสนอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ต้องให้กำไรเขาอ่ะพี่โอ
อืมใช่
เราอยากได้เนาะ
อืม
แล้วผมชอบเล่นพระสวยพี่อันนี้จะเป็นหลังแบบ
อันนี้เป็นหลังแบบนี่นะครับท่านผู้ชมหลังจะเป็นแบบบุ๋มลงไปอย่างนี้
ครับ
นะครับ
หลังแบบ
หลังจะแบบนะครับ
ครับ จะมีต่อคำว่าพิเศษ
อ่า จะมีต่อคำว่าพิเศษนะครับ
นะฮะ
ด้านหน้านะครับ
อันนี้หายากครับหายาก
อืมอันนี้สร้างน้อย
สร้างน้อย
อันนี้กี่แสนนี่พี่
อันนี้ราคา
โอ้โห
ตอนนี้ถ้าเป็นตัวผมเปิดผมเปิดอยู่ที่สองแสนสองแสนกว่า
โอ
ครับสองแสน้ห้าโอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ
เพราะว่าพี่อีทสะสมพระดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ก็เออ
ครับพี่ขอบคุณมาก
รู้จักพี่เป็นอย่างดีนะในวงการพระเพราะว่าว่าเก็บสะสมพระสวย
ครับพี่ครับ ครับ
แล้วก็พระหายากๆมาอยู่ที่นี่หลายองค์เลย
ครับครับ ครับครับพี่ครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ครับ เป็นพระ คือผมเพิ่งได้มาพอดี
เฮ้ย แล้วนี่มันเจ้าสัว
อันนี้ของ เจ้าส่งพี่บอยใช
เจ้าสัวบอยเหรอ
่
นี่เจ้าสัวบอยท่าพระจันทร์นะครับ
ผมเพิ่งซื้อมานะครับเนี่ย
เนื้อทองคำ โอ้นี่นะครับ
<laughs> ผมว่าพิมพ์สวยดี
อ่า คุณบอยท่าพระจันทร์สร้างนะครับ
พี่บอยท่าพระจันทร์สร้างสวยดี
นี่คือเหรียญเจ้าสัวนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธโดยคุณบอยท่าใช่
เมื่อก่อนแพงนะ ไม่กล้าซื้อ
ไม่กล้าซื้อ
<laughs> มามาซื้อได้ตอนนี้พี่
อืม
อันนี้เป็นเจริญพรหมายเลขสามสามเจริญพรบน
อืมอันนี้เลขสามสามเนื้อเงิน
ฮะ เนื้อเงิน
นะครับ
ครับ เลขสามสาม
สุดๆ
เลขสวยนี่นี่ภูมิใจผมภูมิใจเหรียญเนี่ย
อันนี้ภูมิใจเหรียญนี้
เป็นเหรียญที่ผมชอบผมว่าคือผิวผิวผิวเขาอะ
โอ้ทำไมล่ะพี่อ๋อดูผิวนะครับท่านผู้ชมครับนี่เราเรียกว่าผิวแบบเนี้ยผิวธรรมชาตินะครับ
ครับ
เงินนะครับมันเป็นธรรมชาติเวลาเจอออกซิเจนนะครับ
ครับ
เราจะเรียกว่ามันเกิดอาการออกซิไดซ์นะครับก็คือออกซิเจนเนี่ยเมื่อมันมาเจอเงินเนี่ยธรรมชาติของเงินที่ไม่ได้ล้างนะครับผิวเดิมๆเนี่ยมันจะดำ
ฮะ
มันจะออกเป็นแบบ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 เหมือนพลายแบบเนี้ย
ใช่ครับพี่
ไม่มีการล้างไม่มีการบิ้วเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับพี่ อันนี้กับอันนี้ก็ลายเส้นไปคนละอย่าง
อืม
อันนี้กับอันนี้ก็ลายเส้นไปคนละอย่างกัน
โอ้มันลักษณะธรรมชาติของการปั๊ม
ใช่ครับ
ปั๊มลงไปแล้วมันเกิดเกิดลักษณะธรรมชาติความแรงความหนักไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเล่นพรอ่าปีห้า
เจ็ด
ปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดนะครับน่าจะเป็นเจริญพรบนอ่อบล็อกแรกหรือเปล่า
ฮะ ใช่ครับเจริญ
ออกวัดแจ้งนอกหรือเปล่า
ใช่ครับพี่อ่าพี่โอ้แน่นอนจริงๆครับครับ
อ่า นะครับ ครับครับอันนี้เจริญพรบนนะครับบล็อกแรกออกวัดแจ้งนอกนะครับปีห้าเจ็ด
พอดีติดติดมาด้วย
ท่านหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ
อันนี้ผมเก็บมาตั้งนานหมายเลขตองหนึ่ง
โอ้ยังไงก็แพงพี่เลขอย่างนี้ไงก็แพง
ฮะ ครับ
นะครับ
เนื้อนวะ
อ่าอันนี้เป็นเนื้อนวะ
เนื้อนวะแต่เป็นเลขตองเก้า
อืม โอ้อันนี้นวะนะครับท่านผู้ชมดูลักษณะของนวะนะครับนวะก็คือของดีเก้าอย่างมารวมกันนะครับลักษณะของนวะนี่เราเรียกว่านวะพายเงินนะครับก็จะคือแก่เงินนะครับที่สำคัญลักษณะของนวะแท้ๆนะครับให้ดูนะครับจะออกเป็นเทาทะมึนทะมึนเนี่ย ประมาณนี้เสน่ห์ของพระเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นหลวงพ่อคูณเจริญพรบนเนื้อนวะโลหะนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทันหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมมาก
ใช่ครับพี่
นะอย่างนวะบนนี่ประมาณเท่าไหร่
นวะบนองค์นี้ผมซื้อมาสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
ครับ
โอ้โห
เพราะว่า
นี่โอ้โห
อยู่ที่เลขหมายเลข
มันอยู่ที่หมายเลขโอ้โห
ใช่ครับ ถ้าเป็นนวะธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณ
โอ้โห
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่น
ลูกเสือชาวบ้านเนื้อเงินนี่กี่หมื่นครับ
อ่าเอาง่ายๆเหรียญนี้ผมมองมันสวย
สวย
พระเนี่ยก็คือ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่ที่ความสวยด้วย
ความพอใจ
อยู่ที่สามหมื่นผมซื้อสี่หมื่นกว่าเพราะว่าผมชอบ
สี่หมื่นกว่า โอ้นั่งพานชนะมาหรือเปล่า
เหรียญเนี้ย นั่งพานชลมาน
อืม
พี่บอกว่าเนื้ออะไรเอ่ย
นั่งพานชนะมารโอ้โหพี่ ผมผมดูเป็นเนื้อเงินนะ
ถูกต้องพี่
เนี่ยเนื้อเงินนะครับ
เยี่ยมมากเนื้อเงินหลายๆคนมองว่าเป็นเนื้อนวะ
นี่ โอ้เนื้อเงินครับเนื้อเงิน
ครับ
นี่นั่งพานชนะมารเนื้อเงินผิวเดิมเลยนะครับ
ครับ
นะครับ สร้างโดยคุณวุฒิชัย
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ครับ
นะใช่ไหม ต้องบอกผู้สร้างนิดนึงเออพูดเก่งมากท่านนี้อัธยาศัยดี
<laughs> ใช่ <laughs> ครับ
นะครับ
ที่ประมาณราวๆเนี้ยห้าหกหมื่นประมาณเนี้ยครับ
โอ้ โอ้ครับเหรียญทองคำ
อันนี้เป็นเหรียญของพี่บอยสร้าง
อันนี้บอยท่าพระจันทร์เหรอครับ
บอยท่าพระจันทร์ครับ
อันนี้คืออะไรเจ้าสัวอีกพิมพ์หนึ่งเหรอ
ใช่ครับเจ้าสัวนั่งพาน
เหมือน โอ้นี่ก็บอยท่าพระจันทร์สร้างนะครับ
ฮะ ผมซื้อมาคู่หนึ่งเลย
โอ้คู่นี้เลยเหรอ
ไม่ไม่คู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 ่กับของพี่บอย
โอ้อ๋อคู่เมื่อกี้นี้อ่าที่เป็นหันข้างนะครับ
ฮะเมื่อก่อนซื้อไม่ได้
อืมเดี๋ยวนี้ก็ซื้อเถอะเนาะเนี่ยคู่กัน
<laughs> ตอนนี้ก็ซื้อเพราะว่า
พิมพ์เขา
ใช่ครับ
เต็มองค์กับครึ่งองค์นะครับ
สวยครับพิมพ์สวย
ทองคำยังไงก็คือทองคำพี่ปัจจุบันนี้ทองคำก็บาทละสามหมื่นแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ สะสมแบบนี้เนี่ยก็ คือว่าเราได้เห็นของแท้บ่อยๆเราก็จะพูดง่ายๆคือมันจะมีภาษีเวลาเราเดินเช่าพระ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะพี่นะเราเห็นของแท้บ่อยๆอืม
ใช่ใช่ เห็นของแท้บ่อยๆแล้วเราได้รู้ว่าพระ สภาพ คือตั้งแต่สภาพเนี่ยไปสุดเนี่ย ในรุ่นเนี้ยพระสภาพเขาเป็นยังไง
อืมครับ
พี่โอเข้าใจนะว่า
อ่า
อ๋อแค่นี้สวยแล้วอ๋อแค่นี้มันต้องสวยยังไงความสวยของแต่ละรุ่นเนี่ย
อืม อืม อืม
บางอย่าง สวยๆหาได้ง่ายแต่บางอย่างสวยๆหาได้ยากบางรุ่นบางรุ่น
อืม ใช่ ใช่ บางอย่างสวยๆหายากแล้วถ้ามันมีเลขเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
ใช่
ก็ยิ่งหายาก
ใช่ครับพี่
อืม
ในส่วนตัวผมนะครับก็ อยากให้เล่นรุ่นที่นิยมเอาไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้าคนพอมีกำลังนะฮะ
ครับ
เล่นพระอะไรก็ตามก็เล่นที่เขานิยมที่เขาเล่นกัน
อืม ครับ
เพราะเวลาเราจะขายหรือว่าอะไร มันง่าย
อืม คือมันเป็นทรัพย์สิน
ใช่ครับเป็นฮะ
ใช่ไหม อืม
เวลาที่เราต้องการจะใช้เงินหรือว่าอะไรผมเนี่ยเมื่อก่อนเล่นพระเก่าก็เหมือนกัน เข้ามาวงการแรกๆเนี่ยผมซื้อเลยแบบพระยอดนิยมอย่าง หลวงพ่อเดิม หลวงปู่สุข
อืม
หลวงพ่อเงิน
อ่า
อ่าที่เป็นพระหลักๆที่เป็นอยู่อันดับต้นๆเลย
อืมอืม อ่ายอดนิยม
ใช่ครับ ขายได้ทุกคนไม่มีไม่มีขาดทุนครับ
ไม่มีขาดทุน
ใช่เพราะว่าเวลาเปลี่ยนไปราคาเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อืมฉันใดก็ฉันนั้นหลวงพ่อคูณก็เช่นกันหลวงพ่อคูณก็มีรุ่นยอดนิยม
เช่นกันครับ ใช่ครับ
แล้วก็หลวงพ่อคูณทุกๆรุ่นที่สร้างมาก็ดีหมด
ดีหมดครับ
ก็เลือกเอา
ใช่ครับเลือกเอา
ชอบอะไรก็เลือกเอาแล้วก็สวยทุกๆรุ่น
ใช่ถ้าเรา
แต่อยู่ที่ว่าเราเขาเรียกว่าเวทเวทของเราเราพอใจที่จะอยู่ใน
ใช่
section ไหน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม
หลังว่ามูลก็สมมติว่ากำลังเราน้อยก็อย่างเช่นถ้าเป็นเจริญพรก็เป็นเนื้อทองแดง
อืม
เนื้อทองแดงก็หมื่นกว่าบาท
อืม
ถ้าเราคิดว่าเออเราอยากเล่นของหนักของหายากก็ต้องเป็นพวกกรรมการ
อืม
อย่างเงี้ยก็จะมีราคา
อืม
ที่ทั้งเบาแล้วก็หนัก
อืม
เราเลือกเล่นได้ครับ
อืมอ่า
แต่ให้เก็บสวยอย่างเดียวนะครับถ้าจะเก็บสะสม
อืม
ต้องสวยยิ่งสวยที่สุด
อืม
นั่นก็ยิ่ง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 มีโอกาสที่ คือไม่ขาดทุน
อืม
ที่เราจะปล่อยในวันข้างหน้า
สุดยอดจริงๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับพี่อีทขอนแก่นนะครับนักสะสมพระเครื่องนะครับจากทางจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเป็นผู้นิยมพระนะครับผู้ที่
ครับ ครับ
เก็บสะสมพระหลายๆหมวดวันนี้แกเอามาเพียงบางส่วนเนาะ
บางส่วนครับ
แล้วก็วันนี้เป็นยังไงบรรยากาศของงานวันนี้
ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับคึกคักสนุกสนาน
อืม
อ่าพี่ศิลป์จัดได้ดีมาก
อืม
จัดได้ดีมากผมเห็นผมยังประทับใจเลยครับงานวันนี้
อ่าครับงานนี้นี่สุดๆจริงๆเนาะ
ครับ สุดจริงครับสุดจริงๆใช่ครับ
วันนี้พี่อีทก็มาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็พบปะผู้คนเห็นเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงหลายคนเลย
ก็หลายคนก็สนุกสนานดีครับ
โอ้ครับทางรายการขอบพระคุณพี่มากนะครับในวันนี้ที่โอ้โห
ครับ ขอบคุณพี่โอเช่นกันครับ
สละเวลามาพูดคุยพระหลักพระดีๆให้ทางท่านผู้ชมได้ชม
ครับพี่ ครับยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับพี่โอขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ